สุดบีบหัวใจ ติดโควิดยกบ้าน ไร้เตียงรักษา ห่วงหนักพ่อและแม่ ต้มน้ำสมุนไพรกิน สาวโพสต์สุดบีบหัวใจ เพื่อนติดโควิดยกบ้าน ไร้เตียงรักษา ยังรออย่างมีความหวัง ห่วงหนักพ่อและแม่เริ่มไอหนัก โพสต์ภาพต้มน้ำสมุนไพรกิน เพื่อนสุดห่วงช่วยประสานงานวันที่ 1 กรกฎาคม ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ขอความช่วยเหลือ หลังเพื่อนติดโควิดแล้วยังรอเตียงรักษาอยู่ โดยระบุข้อความว่า ตอนนี้เพื่อนหนูและครอบครัวกำลังรอเตียงอย่างมีความหวัง แม่เพื่อนเริ่มไอหนัก กลัวว่าเชื้อจะลงปอด ฝากหน่วยงานใดก็ได้ที่เห็นโพสต์นี้ ติดต่อไปด้วย ทางหนูทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงหน่วยงานไหนที่เข้าช่วยเหลือ สามารถติดต่อทางเพื่อนได้โดยตรงเลยนะคะ จากนั้นเธอก็ได้นำข้อความที่แชทคุยกันมาเปิดเผย โดยเพื่อนของเธอบอกว่า ตอนนี้อาการเรายังพอไหว ไม่มีไข้ แต่จะมีเวลากลางคืน เช็ดตัวทั้งคืน ห่วงพ่อกับแม่ ทั้งสองคนมีโรคประจำตัว แม่อ้วนเป็นความดันและเบาหวาน ส่วนพ่อก็เหมือนกัน ทั้งกินยาและฉีด เรารักษาตามอาการซึ่งเธอก็ได้ถามเพื่อนว่าพ่อกับแม่ยังไหวอยู่ไหม บ้านอยู่ตรงไหน เดี๋ยวช่วยประสานงานให้ เพื่อนเธอก็ตอบกลับว่าแค่อยากให้อยู่ใกล้หมอ เพราะไม่รู้เชื้อมันไปถึงไหนแล้ว ลงปอดไหม แม่ไอหนักมาก อยู่ชุมชนคลองส้มป่อย ย่านพระราม 6 ขณะที่ใน Facebook ของผู้ป่วยพบว่าได้แจ้งข่าวว่าติดโควิดเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีข้อความว่าทุกคนครับ ผมติดโควิดนะครับ รอเตียงอย่างมีความหวัง ขอให้พ่อกับแม่ได้เตียงก่อนผมด้วยเถอะ นอกจากนี้เมื่อวานยังได้โพสต์ภาพนำสมุนไพรมาต้มน้ำกิน พร้อมบอกว่ากินแต่น้ำกินมันลงไป รอเตียงอย่างมีความหวัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด